สวัสดีครับ มีการเปลี่ยนแปลง เล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับการเข้าตรวจดู เงินคงเหลือในโครงการนะครับ กรณีที่เราต้องการจะตรวจดูเงินคงเหลือในโครงการและกิจกรรมของเรานะครับ ที่ดิจิตอลแพลตฟอร์มเราก็ไปที่เมนูเว็บไซต์งานแผนนะครับ ที่หน้าแรกนะครับ เข้าไปที่เมนูดูชื่อโครงการและเงินคงเหลือตรงนี้นะครับ ก็ได้ปรับจากรูปแบบเดิมซึ่งเป็น Excel นะครับทำให้ เราหาโครงการดูยากนะครับ เว็บไซต์ตรงนี้ก็ใช้ในการดูอย่างเดียวนะครับ ก็ส่วนแรกก็จะเป็นแดชบอร์ดนะครับ ก็สรุปเงิน งบประมาณตามแผนที่ใช้ไปนะครับ เมนู จัดการโครงการนะครับ ก็คือดูเงินคงเหลือของโครงการภายในโครงการใหญ่นะครับ ว่า มีเท่าไหร่แล้วก็ใช้ไปเท่าไหร่คงเหลือเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนสำคัญก็คือส่วนของกิจกรรมนะครับ ตัวนี้เราใช้ในการตรวจดูเงินคงเหลือในกิจกรรมของเรานะครับ มันก็จะเป็นรายการเยอะๆแบบนี้ เราก็สามารถ จะไล่ดูก็ได้นะครับ แต่ผมได้พิมพ์เป็นชื่อ ผู้รับผิดชอบ ของกิจกรรม ต่อท้ายไว้สั้นๆนะครับ ก็สามารถใช้เมนูค้นหานะครับในการพิมพ์ พิมพ์ชื่อของเรานะครับ เช่นผมลองพิมพ์ชื่อธวัชชัยอย่างนี้นะครับ รายการโครงการที่คุณธวัชชัยรับผิดชอบก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะเลือก คลิกดูนะครับ เราก็จะเห็นว่า งบประมาณถูกใช้ไปเท่าไหร่ แล้วก็เหลือเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง การเข้าตรวจดู คงเงินคงเหลือภายในกิจกรรมตามแผนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ